วิธีการฝึกให้ลูกหมาใหม่ที่เราเพิ่งรับเลี้ยงมารู้จักชื่อของตัวเองแล้วจะฝึกอย่างไร โดยปกตินะครับเวลาที่เรารับลูกหมาเราสิ่งแรกที่เราอยากให้เขารู้เลยก็คือชื่อของตัวเอง เวลาเราเรียกเขาเนี่ยอยากเรียกเขาแล้วก็ให้เขาหันหน้ามามองหน้าเรา ซึ่งเป็นอย่างแรกที่เราอยากให้เขารู้ชื่อ สิ่งที่เรามักจะทำคืออะไร คือการเรียกชื่อเขาเยอะๆ อย่างเช่นสมมุตินะคนนี้ชื่อมินนี่นะมินนี่แล้วเราก็เรียกมินนี่ว่าไงเรื่องมินนี่อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะก็คาดหวังว่าเขาจะรู้ชื่อของตัวเองที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีวิธีการฝึกอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการฝึกเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ชื่อของเขาคือคำสั่งมองหน้า มันคือคำสั่งคำสั่งหนึ่งเลยนะ ซึ่งการฝึกน้องหมาเนี่ยก็คือฝึกให้น้องหมาสนใจเรานั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวโค้ชเชาจะมาสอนวิธีการฝึกให้ทุกคนดูกันนะครับ อันดับแรกเราต้องฝึกนั่งให้เป็นก่อนนะครับ เพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆได้นะครับอ่ะน้องหมานั่งเป็นแล้วนะครับ ต่อมาให้เรียกชื่อเขาไปเลยนะครับมินนี่ มินนี่ มินนี่ มินนี่เก่งมาก เรียกชื่อเขาให้เขาสบตาเรานะครับ พอสบตาปุ๊บให้พูดคำว่าเก่งมากทันที ในจังหวะที่ตาเขาหันมามองหน้าเราพอดีเป๊ะๆแล้วให้อาหารทันทีครับ มินนี่เก่งมากครับ แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่เขาสบตาเราให้ขนมทันทีทำแบบนี้เป็นประจำนะครับทำเรื่อยๆเลย แล้วเราก็ฝึกย้ำๆไป ให้เขามองหน้าแล้วให้หนม มองหน้าแล้วให้หนม เมื่อเขามองหน้าแค่แวบเดียวในครั้งแรก ครั้งต่อๆไปเขาจะมองเราได้ง่ายมากขึ้น และก็มองบ่อยมากขึ้น สุดท้ายเขาจะมองหน้าเราแบบค้างเป็นนาทีเลย เขาสามารถทำได้นะครับ ยังไงก็เอาไปทำตามกันดูนะครับ ลองเอาไปฝึกดูได้ผลยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปอยากให้โค้ชเชาสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย